สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับ มามามาพี่มาพี่จันไอ้ฟังนะ มาบอกเนี่ย ก่อนอื่นต้องขออนุญาตเจ้าของรถก่อนนะครับเจ้าของรถเพิ่นบ่อยู่พี่น้องหลักไทยเอารถ นะครับ เป็นยังไงครับท่านผู้ชม <laughs> อ่า สีสันสดใสนะครับสีชมพูหวานแหววเลย นะครับแปลงหน้าคีก้าวะเนี่ย แต่ไฟตาเป็น ยู ดี นะครับแถบข้างล่างน่าจะเป็น ยู ดี เพิ่นว่างั้นดอก แม่นวะนี่บ่ ยู ดี เดี๋ยวนี้ อืม ดูผักเทานะครับโอ้ขออนุญาตด้วยนะครับผม สีนมเย็นนะครับรถมันนี่ล่ะเพราะไงว่าเพิ่นมาเอากากวะนะ รถมาส่งมันนะครับ มีแต่ตัวแม่นะครับ ตัวลูกไปใส่บุ นี่ครับ ก็ข้างๆกันก็มี isuzu เดก้านะครับของเสียมอสนะครับ จัดเต็มนาซานะครับ วังฝุ่นเต็มนะครับ ข้างกันอีกก็มีล็อกกี้นะครับ มีหมวกญี่ปุ่นด้วยนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ สามคันสามแบบนะครับ isuzu เหมือนกัน จากค่าย isuzu นะครับผมต้องขออนุญาตเจ้าของ รถด้วยนะครับผม ผมจะพาท่านผู้ชมดูทีละคัน นะครับ เดี๋ยวเรามาดูคันสีชมพูก่อนนะครับ นี่ครับ มาดูคันสีชมพูนะครับไป ดูรอบๆกัน จากอู่โชคชัยนะครับผม อุดรธานีนะครับรถอุดรบ่นี่ นี่ครับ ก็เป็นเลดหมดนะครับ ตัวแขบข้างนะครับกระบะเป็นกระบะ มีเนียมบ่มีน้ำหนักเบา นะครับ นี่ครับ รถใช้งานนะครับ เจาะคอด้วยนะครับท่านผู้ชมเนี่ย นี่ครับเจาะคอออกนี่อย่าเป็นเสียงปิ้วๆดินี่ แล้วก็ข้างหลังมีหม้อก๋วยเตี๋ยวด้วยครับ น่าจะสิบห้านิ้วหรือยี่สิบนิ้ว นะครับ นี่ครับท้ายสวยๆครับ โอ้บูป้าแถวผมพี่น้องว่ามีงูตัวเนาะ นะครับใส่มันมาครับ คนขับเพิ่นไปใส่บุ นี่ครับมาดูฝั่งนี้ด้วยนะครับ สีนมเย็นท่านผู้ชม นะครับ ไปหอดยกดำเลยนี่ มีซุ้มอ่าพักเท้าด้วยนะครับ ซุ้มบันไดซุ้มบันไดซุ้มพักเท้าปะนะ นี่ครับ ทั้งสองข้างนะครับ ธรรมดาไฟตาเราจะเห็นเป็นคล้ายๆอ่า ไฟตาปีศาจปะตาแหลมๆแบบรถบัสนะครับ ผมก็ เพิ่งจะเคยเห็นเหมือนกันนะครับ นี่ มีมูลี่ข้างในด้วยนะครับท่านผู้ชมมา มาดูบังฝุ่นสวยๆครับของ เดก้านะครับ เขียนบอกไว้ว่าสองเจ็ดศูนย์นะครับ บังฝุ่นหน้าเต็มนะครับเป็นคางยื่น นะครับ โอ้สิบสองล้อผมตัวนี้ไหม สิบสองล้อนะครับ แล้วก็มีท่อ ไทเทนะครับ ท่อออกข้างไทเทนะครับ ยางเรเดียนผ้าใบข้างหลัง ก็เต็มสูตรนะครับ รถใช้งาน นะครับท่านผู้ชม จัดว่าสวยนะครับ โอ้บังฝุ่นมาสุดยอดเลยผมมักขนาดนะครับ กระบะมิเนียมนะครับ รถเก่าครับแต่ว่าตรงนี้ไปไม่ได้นะครับ แต่ว่าก็ยังคงสวยอยู่นะครับ คงใช้งานได้ อย่างดี นะครับ มาดูฝั่งนี้โอ้ฝั่งนี้แฝดว่ามันแฝดตัวนี้ไหม ตัวนี้ก็ต่อพ่วงด้วยนะครับมีมีตัวลากพ่วงด้วยนะครับนี่ ล็อกกี้นะครับ น่าจะไม่ใช่เครื่องเดิมผมว่า โอ้ ทออย่างคือหลายอันเถอะไปทางพุ่นกับมีทางพี่กับมี ทางนี่สองทอพี่น้องทางพุ่นอีก เพิ่นเฮ็ดออกไปยังไงนี่ อันนี้หมวกสวยครับท่านผู้ชม หมวกสวยๆครับรถเสียมอสเหมือนกันนะครับขออนุญาต เจ้าของรถเจ้าของค่ายน้ำเนี่ยเด้อพี่น้องนะครับ เจอรถสวยๆงามๆครับ ก็ อยากจะ ให้ท่านผู้ชมได้ดูกันด้วยนะครับ แปลกตานะครับ โดดเด่นก็จะเป็นคันนี้นะครับ รุ่นใหม่กว่าเนาะธรรมดานะครับ เอฟ เอ็กซ์ แซด สามหกศูนย์นะครับ ข้างหน้าก็เป็นสามใบปัดนะครับ ข้างในเพิ่นก็เป็นสีชมพูตัวนี้ไหม เพิ่นโพนเข้าไปเบิดเลยตัวนี้ไหม นี่ครับคางยื่นนะครับ มีซุ้ม บันไดเหมือนกัน ทั้งสองข้างนะครับ สีสันสดใส นะครับข้างบนก็มีไฟ แอล อี ดี จักหลอดหนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสาม สี่ห้าสิบเอ็ดหลอดครับเต็มแม็ก นะครับ ตัวนี้ยังไม่ได้ใส่นะครับรู้สึกว่าน่าจะ แต่งเพิ่มอีกนะครับ เออเอามาขันใส่อยู่นะครับ ยังไม่สุดยังไม่สุดดินี่ นะครับกระจกเป็นบานเต๋าครับ หน้ากีก้า แปลงเป็นหน้ากีก้านะครับ ท่านผู้ชม เมื่อกี้ก็ อ่าเรียนน้ำลูกพี่น้องว่ากันนะ ก็เลยมาตัดอีกคลิปที่สองนะครับรอบสอง นะครับต่อจาก อ่า ที่มันตัดไปนะครับ ลูกให้ครับ นั่นมาน้ำเลี้ยวเห็นบ่นั่น มันห้อนเตียน <laughs> ไหนไหนสวยไหมลูกอยากได้รถสวยไหม
อย่างเงี้ยขาย
อยากได้รถสวยไหนพูดก่อน
หนังเนื้อใจ
อยากได้รถสวยสวยไหมคันเนี้ย
ใช้
อยากได้ไหม อยากได้ไหม
หาก็ยีอันนี้
รถรถ รถดำใหญ่
ให้น้ำอันนี้
ไหนน้องคิวเอาคันไหนลูก เอาคันไหนสามคันเนี่ยโอ้เอาคันนี้ไหนชี้ดิ
อันนี้
ชี้เอาคันไหน เอ๊ะเดี๋ยว
นี่
นี่นะครับท่านผู้ชมโอ้ฮอนแดดครับพี่น้องนะครับ ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะครับ เพราะว่า ลูกชายฮอนแดดครับ ซึ่งผมกับฮอนน้ำคือกันแหละ นะครับ ต้องขออนุญาตจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
อื ม
สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับไหนสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับกล้องนี่ สวัสดีครับไอ้
อาจารย์อันน้อย
บายบายครับผม